สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหนึ่งภานุวัฒน์นะครับ <laughs> อุ๊ยสร้อยบังเก็บก่อน อุ๊ย ไม่เอานะไม่เอาอุ้ยเขินนะไม่อวดได้ไหมโอ๊ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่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 า <laughs> ช่างรู้ใจอะไรอย่างนี้แหม น่ามันไส้จริงๆเลยเชียวเหมือนทาง M Picture เขาจะรู้นะว่าผมเนี่ยได้ไปกดไลค์รูปของแพตตี้เนี่ย <laughs> บอกตรงไม่เคยพลาดสักรูป <laughs> คือทุกคนออกตัวนี้ก่อนเลยก่อนที่เราจะมาเริ่ม react ภาพยนตร์เรื่องใหม่ของเขานะครับนั่นก็คือภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าทวงคืนนะครับที่จะเข้าฉายนะครับวันที่สามกรกฎาคมก่อนที่เราจะไป react ผมอยากจะสารภาพกับทุกคนตรงนี้ก่อนเลยครับว่าผมเนี่ยอยู่ในสมาคมเรียกได้ว่าเป็นสมาคมเพราะว่ามันคือทั้งประเทศผมเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่อยู่ในกลุ่มของการทวงคืนแพตตี้จากพี่แดนไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบพี่แดนหรือว่าไม่ใช่ว่าผมแบบว่าอะไรเลยนะแต่คือทางผมและทางสมาคมที่หลายๆคนก็น่าจะรู้ว่าเรานั้นล้วนแล้วแต่ให้เขาคือสมบัติของชาติ <laughs> โคตรเวอร์บางทีพี่แดนก็รับบทเป็นคนสวนบ้างนะครับบางทีก็รับบทเป็นคนขับรถบ้างนะครับพี่แดนรับบทเป็นทุกบทนะครับและผมก็เคยให้พี่แดน <laughs> เป็นหนึ่งในพนักงานขับรถบ้านผมเหมือนกัน <laughs> ขอโทษครับ ทวงคืนนะก็เฮฮาขำๆนะครับแต่ก็เป็นความในใจของชายไทยหลายๆคนวันนี้เขาได้ทำภาพยนตร์ร่วมกันนะครับโดยพี่แดนเนี่ยได้เป็นทั้งผู้กำกับแล้วก็นักแสดงของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับแล้วก็มีแพตตี้นะครับเป็นนักแสดงของภาพยนตร์เรื่องนี้เช่นกันโอเค ล่าสุดเขาเพิ่งปล่อย trailer มาเราไปเริ่มดู trailer ของเขากันเลยดีกว่านะครับกับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าทวงคืนเออ มีด ตัว teaser ผมยังไม่ได้ดูนะ
นี่แหละครับความซวยที่เกิดขึ้นในชีวิตของผม
ที่เขาปล่อยมาแบบ
แต่ที่เห็นเนี่ยมันก็แค่ ศูนย์จุดสี่ห้าสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของความซวยที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ฮะ
ศูนย์จุดสี่
เพราะผมต้องมาเจอกับเจ้าหนี้ทวงโหดเหมือนโกรธเงิน
เจ้านี่
คุณแม่ลูกหนึ่งตามเวียสามีที่ไม่เอาไหน
<laughs> ทวงเงิน
ปล่อยลูกนะ จับเขาไว้เลยค่ะ
ไลฟ์โค้ชที่เอาลูกมาช่วยหาเงิน
โอ้ยมีพี่พี่บีมมาด้วย
เจ้าของแบรนด์แหวนแต่งงาน
เพลงเป้งผมเลือกพวกคุณ
แล้วก็เธอคนนี้ครับ ที่กำลังจะบอกเลิกผม ชิบหายแล้ว
อ๋อ อ๋อมีเด็กด้วยข้างหลัง เฮ้ย
นี่ละวันค่ะ สมาชิกใหม่ของทริปเรา
คืนนี้ต้องค้างที่นี่
เฮ้ย
แถวนี้มีโฮมสเตย์พอมีที่นั่งอยู่พอดี
มีความแบบสยองขวัญหรอหรือไง
อุ้ยมันหนีหนีหนี
เฮ้ยอย่าดิ เอางี้ไหมดิน ถ้าเกิดว่าพลอยก้มลงไปแล้วไม่เจออะไร ก็เลิกเพ้อเจ้อเรื่องผี
ตกใจหมด เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ใครจะคิดล่ะครับว่าชีวิตนี้ผมจะต้องมาวิ่งหนีผีกับผู้หญิงที่เขากำลังจะเลิกกับผมอะ
ตกใจ ไม่ชอบเลยการ
ช่างขุนอำมหิตตาชัย
jump scare อุ้ย
พวกมึงไม่มีสิทธิ์รักกัน
อุ้ย
ผีท่านขุนใช่ฟังไม่ผิดหรอกครับผีท่านขุนจริงๆ
เออพี่เต่า ผีท่านขุน
นี่เรากำลังจะตายแล้วนะโค้ช
ไอ้ตู้นี่มันหนักจริงๆนะเว้ยมาช่วยหน่อย
ผม flashback ได้
Flashback ได้เหรอ มีพลังเฉย
What the fuck
ตอนนี้พวกเราทุกคนต้องมีสติโค้ชเราต้องรีบหาทางจัดการกับไอ้เรื่องผีนี่ก่อน
นั่นหมายความว่าคือเราก็สามารถใช้กล้องส่องหาทางที่ไม่มีผี แล้วตอนนี้เหลือกล้องที่ใช้งานได้กี่ตัว
นี่ของพลอยเจ๊งส่วนนี่ GoPro เหลือสิบสามเปอร์เซ็นต์และนี่ของดินเหลือนิดเดียว
<laughs> ทั้งแบตทั้งกล้องทั้งอะไรก็เหลือน้อยหมดเลย
อุตส่าห์มีของที่มีค่าอยู่กับตัวเราแท้ๆแต่กลับละเลยไม่ใส่ใจพอวันที่จะโดนทวงคืน
เออวิ พี่บีมก็ลูกหนึ่ง
เพิ่งมารู้ว่ามันมีความหมายกับจิตใจของดินแค่ไหน
เออ อุ้ยเอาจูบกันด้วย
อยากทวงคืนกันนักใช่ไหม
จบแล้ว เฮ้ย อ่ะ comedy แน่นอน แล้วก็มีความแบบว่าเป็นหนังผีอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับตัวของพี่แดนเนี่ยที่เป็นพระเอกของเรื่องเนี่ยนะฮะกำลังจะพบเจอกับความซวย ซึ่งความซวยเนี่ยมาหลากหลายรูปแบบมาก โดยมีองค์ประกอบสำคัญของเขานั่นก็คือแฟนของเขาหรือแพตตี้เนี่ยที่กำลังจะบอกเลิกหรือว่ากำลังอยู่ในสถานะที่ใกล้จะเลิกกันแล้ว แล้วก็วันนึงเนี่ยเหมือนได้เดินทางนะไปสถานที่แห่งหนึ่งแล้วเหมือนประสบอุบัติเหตุ พอหลังจากประสบอุบัติเหตุเสร็จปั๊บก็ทำให้เจอกับลุงพลนะครับที่มาแนะนำว่ามันจะมีสถานที่แห่งหนึ่งที่เขาสามารถเข้าพักได้เพราะมันเป็นช่วงเวลากลางคืนแล้ว ซึ่งเป็นโฮมสเตย์แล้วพอไปถึงโฮมสเตย์เนี่ยดันเป็นโฮมสเตย์ร้าง ตอนแรกที่พี่แดนเข้าไปนะครับพี่แดนก็มีความรู้สึกกลัวว่าเฮ้ยอาจจะมีผีก็ได้นะเพราะบ้านแบบมันมี feel ร้างนู่นนี่นั่นแต่แพตตี้เขาก็บอกว่าเฮ้ยอย่าไปคิดมากเลยมันไม่มีหรอกเนี่ยแล้วก็อาจจะเป็นเหตุให้เขาใช้กล้องในการส่องสำรวจบ้านร้างแห่งนั้นหรือโฮมสเตย์แห่งนั้นว่ามันมีผีจริงหรือเปล่าส่องไปส่องมาก็ทำให้เขาได้พบกับความหายนะหรือความซวยที่เขาเกริ่นมาตั้งแต่ต้นเรื่องว่าเฮ้ยได้พบเจอกับผีท่านขุนนั่นก็คือพี่เต๋านะครับแล้วมีพี่บีมอยู่ในบ้านหลังนั้นด้วยซึ่งไม่รู้ว่าเดินทางมาด้วยกันกับพี่แดนกับพี่แพตตี้หรือเปล่าแล้วจนมาถึงฉากหนึ่งที่เขาบอกว่าพี่บีมมีความสามารถในการ flashback ได้ก็ไม่รู้ว่าเขาใช้ความสามารถเนี้ยช่วยเหลือปัญหาของพี่แดนกับแพตตี้ยังไงนะที่จะสามารถให้เขาเอาชีวิตรอดออกมาจากโฮมสเตย์แห่งนั้นได้ด้วยสถานะของพี่แดนกับแพตตี้ตอนนี้คือเขากำลังจะเลิกกันแล้วเวลาไปผ่านอุปสรรคอะไรด้วยกันมาเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกแบบ มันมันเป็นบทพิสูจน์ของรักแท้แล้วแหละนะว่าในช่วงที่แบบความสัมพันธ์ของคู่ชีวิตมันกำลังมีปัญหามันจะต้องเสียใครคนใดคนหนึ่งไปแล้วอะแล้วต้องมาเจอกับบทพิสูจน์ต่างๆเจอผีเจอเหตุการณ์ที่จะทำให้เขาทวงคืนของสำคัญออกจากตัวเขาจะทำให้เขาสามารถแบบว่าผ่านบทพิสูจน์นั้นไปได้หรือเปล่าเออน่าสนใจนะมีความแบบว่าไซไฟด้วยนะแล้วก็สิ่งที่ผมเห็นนะครับไม่น่าจะใช่แค่พี่แดนที่สูญเสียสิ่งที่สำคัญนะครับรวมถึงพี่บีมด้วยก็สูญเสียสิ่งสำคัญเหมือนกันเพราะมีช็อตที่เหมือนเขาพยายามจะช่วยลูกออกจากหีบสมบัติคือผมคิดว่าตัวละครหลายๆตัวเนี่ยมีเหตุและก็มีปมของตัวเองที่ทำให้ตัวเองเนี่ยต้องมาผูกพันหรือว่าเกี่ยวโยงกับโฮมสเตย์แห่งนี้แล้วก็ทำให้เขาต้องสูญเสียสิ่งสำคัญแล้วก็ทำให้เขาต้องทวงคืนทั้งตัวละครของเขาของพวกเขาทั้งสามคนเนี่ยต้องทวงคืนสิ่งสำคัญของเขากลับมาหาเขาให้ได้กับตัวปัญหาหรือปมปัญหาก็คือตัวท่านขุนหรือว่าสิ่งที่อยู่ในโฮมสเตย์แห่งเนี้ยที่พยายามทวงคืนของรักของเขาออกจากตัวพวกเขาอะงงปะงงปะอันนี้คือสิ่งสำคัญอันนี้คือตัวพี่แดนตัวแพตตี้ตัวพี่บีมอยู่ตรงนี้แล้วพยายามดึงออกไปแต่ก็ดันมีอีกบอสใหญ่ก็คือผีสางนางไม้ทุกอย่างไม่รู้แหละไม่รู้ว่าอะไรก็พยายามจะเอาสิ่งนี้เหมือนกันแล้วก็พยายามจะให้เขาแยกออกจากกันให้ได้แล้วพอแยกออกเนี่ยทุกอย่างก็มีปัญหาวุ่นวายสับสนไปหมดนี่น่าสนใจ เออเนี่ยอุตส่าห์มีของมีค่าอยู่กับตัวแล้วแท้ๆแต่กลับละเลยไม่ใส่ใจในวันที่จะโดนทวงคืนเพิ่งรู้ว่ามีคุณค่าแล้วก็มีความหมาย นะครับสิบสามกรกฎาคมนี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์นะจ๊ะแต่ผมแอบนะแต่ผมแอบเห็นว่าไม่ได้มีแค่ตัว trailer นะครับมีที่เป็นเพลงที่แพตตี้อังศุมาลินเป็นคนร้องเองเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยไปฟังกันสักหน่อยไหมพวกเรา เอาสักหน่อยนะ อุ้ยน่ารัก น่ารักชิมะด้วย น่ารักชิมะด้วย ยังไม่เคยเขาไม่เคยมี มีซิงเกิลมาก่อนนะอันนี้ได้เป็นเพลงแรก พี่แดนเขียนให้ปะเนี่ย
อาจชิวจนชินพี่เลยไม่ค่อยสนใจ ปล่อยทิ้งขว้างไว้แบบอะไรก็ได้ง่ายแต่พี่รู้หรือเปล่ามีบางคนที่รู้ข่าว เขาไม่คิดแบบพี่หรอกนะ
motion น่ารักดี
รู้ปะ เขาจ้องจับตาทุกความเคลื่อนไหวรอพี่เพลออยู่ทุกวัน
โอ้น่ารักชะมัดเลยอะ
เธอยังเพลอลืมกันเดี๋ยวได้งานเข้าสักวันก็เขายังจ้องขโมยยังแอบหวังอยู่ตรงนั้น
โอ้น่ารักชะมัดเลยอะ
ระวังไว้ดีๆเถอะนะ จะยังไม่แค่ยังไม่สนเดี๋ยวได้โดนทวงคืนไม่พูดที่ไหนจะหาว่า
โหน่ารักมากเลยอะ
ไม่เตือน
หุ่นดีดี
มีสิทธิ์ดูแลแล้วไม่แค่อยากต่อคิวไหมก็แล้วแต่ เดี๋ยวจะรู้สึกนะ
โอ้ย โอ้โหความซิกแพคนั้น
รีบมาดูแลด่วน
และความน่ารักตะมุตะมิ
เดี๋ยวมีใครมาทวงคืนไม่รู้นะ
ตัวเล็กอะตัวแค่นี้
เดี๋ยวมีใครมาทวงคืนไม่รู้นะ
แพตตี้ตัวแค่นี้
เดี๋ยวมีใครมาทวงคืนไม่รู้นะ พี่รักหนูหนูก็รู้แต่มันก็น้อยใจ
โอ้โหตาย
ทั้งที่รักแต่ก็ใช้ทำกันอย่างนั้นไป
มุม พีโอวี
ไม่รักษาไว้ เดี๋ยวได้หายจริงสักวัน หนูเองก็รู้ตัวอาจเปลี่ยนนิสัยพี่ไม่ได้ แต่หนูยังคงดูแลได้อยู่นะ
เออ motion น่ารัก motion น่ารัก
เขาจ้องจะ
น่ารักใช่ไหม
ทุกความเคลื่อนไหวรอพี่เพลออยู่ทุกวัน ถ้ายังเพลอลืมกัน เดี๋ยวได้งานเข้าสักวันก็เขายังจ้องขโมยยังแอบหวังอยู่ตรงนั้น ระวังไว้ดีๆเถอะนะ
ทีนะ
ถ้ายังไม่แค่ยังไม่สน เดี๋ยวได้โดนทวงคืน ไม่พูดจริงนะจะหาว่าหนูไม่เตือน มีสิทธิ์ดูแลแล้วไม่แคร์อยากต่อคิวไหมก็แล้วแต่
โหน่ารักมากเลยอะ น่ารักโคตร น่ารักแบบ
เดี๋ยวจะรู้สึกนะ รีบมาดูแลตัว เดี๋ยวมีใครมาทวงคืนไม่รู้นะ เดี๋ยวมีใครมาทวงคืนไม่รู้นะ เดี๋ยวมีใครมาทวงคืนไม่รู้นะ
น่ารักชิมุเรอิมากเลยอะ คุณดูดิโอ้โห มุมแทนสายตานี้ตาย ตาย โอ้พี่แดน
ถ้ายังไม่แค่ยังไม่สน เดี๋ยวได้โดนทวงคืน ไม่พูดจริงนะจะหาว่าหนู
ถ้ายังไม่แคร์ยังไม่สนเดี๋ยวได้โดนทวงคืนเดี๋ยวจะเสียของรักของหวงไป
มีสิทธิ์ดูแลแล้วไม่แคร์อยากต่อคิวไหมก็แล้วแต่
โอ้ ย
เดี๋ยวจะรู้สึกนะ
ทำยังไงนะทำยังไง
รีบมาดูแลตัว
ทำยังไงว่าเกิดมาชาตินี้ทั้งทีจะได้แบบ
เดี๋ยวมีใครมาทวงคืนไม่รู้นะ
มีแฟนน่ารักน่ารักแบบนี้เนี่ย
เดี๋ยวมีใครมาทวงคืนไม่รู้นะ
ต้องทำยังไง
เดี๋ยวมีใครมาทวงคืนไม่รู้นะ
อ้าย วิ โอ้ตายหมดเธอตาย วิ่งคือเมื่อกี้คือตาย ถ้ายังไม่แคร์ยังไม่สนเดี๋ยวได้โดนทวงคืนเพราะฉะนั้นนะครับทุกความรักความสัมพันธ์ความรู้สึกต่างๆนะแคร์ซึ่งกันและกันให้ดีจะได้ไม่เสียคนสำคัญของเราไปนะครับคือเราแทบไม่ได้เห็นภาพยนตร์ที่พี่แดนแสดงเนี่ยมานานมากแล้วนะคือสมัยนู้นน่ะมีภาพยนตร์ไทยดีๆแบบหลายเรื่องมากๆนะเรื่องเนี่ยสคสสวิตตี้อันนี้ผมชอบมากน่ารักมากแสบสนิทก็ดีวาเลนไทน์สวิตตี้อันนี้ก็ดีคือสมัยนั้นน่ะทุกคนหนังแบบคุณภาพมากอะแล้วฮาด้วยคิดว่าพี่แดนน่าจะทำให้เราเหล่าคนดูเนี่ยคิดถึง feel ภาพยนตร์ feel feel นั้นอีกนะครับซึ่งผมคิดว่าภาพยนตร์เรื่องทวงคืนเนี่ยก็น่าจะได้ feel feel นั้นเหมือนกันนะเออเพราะฉะนั้นก็ไปดูกันเยอะๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อว่าจะเป็นแบบที่เราคาดหวังไหมจะเป็นแบบที่เราอยากที่จะได้ feel good แบบนั้นไหมจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงและจะดีขนาดไหนเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูกันมาถึงตอนนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้กันเยอะๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ